สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้กลับมาพบกับคุณครูนัทเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทุกคนมาเรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ เอ อาหารดีมีประโยชน์มีอะไรบ้างคะเด็กๆรู้ไหมคะ อ่าถ้าอยากรู้เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆนะคะไปรู้จักกับอาหารหลักห้าหมู่ค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอาหารหลักห้าหมู่นั้นมีอะไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นเด็กๆทุกคนไปดูกันเลยค่ะ อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งโปรตีนถือว่าเป็นธาตุอาหารที่สำคัญที่สุดในร่างกายนะคะ เพราะช่วยให้ร่างกายเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ ได้แก่ เนื้อสัตว์ ไข่ นม และถั่วชนิดต่างๆค่ะ หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารที่เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของร่างกายค่ะ อาหารประเภทนี้ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก และมันชนิดต่างๆค่ะ หมู่ที่สาม อาหารประเภทเกลือแร่หรือแร่ธาตุ ได้แก่ พืช ผักชนิดต่างๆค่ะ เกลือแร่หรือแร่ธาตุเป็นสารอาหารอีกประเภทหนึ่งที่ร่างกายต้องการและขาดไม่ได้ เพราะแร่ธาตุบางชนิดเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและกล้ามเนื้อบางอย่าง เช่นกระดูก ฟัน และเลือดค่ะ หมู่ที่สี่ อาหารที่ให้วิตามินแก่ร่างกาย ได้แก่ผลไม้ชนิดต่างๆค่ะเป็นสารอาหารที่ร่างกายของคนเราต้องการในปริมาณน้อยค่ะ แต่ก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะคะ เพราะอาจทำให้ร่างกายผิดปกติได้ค่ะ หมู่ที่ห้า ไขมัน เป็นอาหารที่ให้พลังงาน และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ช่วยในเรื่องการดูดซึมของวิตามินที่ละลายในไขมัน อาหารที่ให้ไขมันได้แก่ น้ำมันจากสัตว์ และพืชชนิดต่างๆค่ะ เด็กๆทุกคนก็ได้รู้จักกับอาหารหลักครบทั้งห้าหมู่กันไปแล้วนะคะ ซึ่งในแต่ละวันเด็กๆควรได้รับประทานอาหารที่มีความหลากหลายและรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกายของเด็กๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เนื้อ นม เนย ไข่ ผัก ข้าว และผลไม้ชนิดต่างๆค่ะ หากเด็กๆได้รับประทานครบทุกชนิดในแต่ละวันก็จะทำให้เด็กๆทุกคนมีร่างกายที่เติบโตและแข็งแรงที่สุดเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมต่อไป คุณครูมีคำคล้องจอง อาหารดี มีประโยชน์มาฝากเด็กๆทุกคนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปพูดตามคุณครูนัทกันเลยค่ะ คำคล้องจอง อาหารดีมีประโยชน์ ถึงเวลาอาหารมาแล้ว หนูจุกหนูแจ๋วเข้าแถวมานี่ ฟอกสบู่ล้างมือให้ดี เช็ดอีกทีเข้าที่ประจำ รับประทานอาหารให้เป็นระเบียบ นั่งเรียบร้อยอิ่มแล้วดื่มน้ำ ช่วยเก็บกวาดอย่างที่เคยทำ เก็บแก้วน้ำแปรงฟันทุกวันเอ่ย เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ พูดตามคุณครูนัทเสียงดังฟังชัดทุกคนเลยใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูมีภาพการรับประทานอาหารมาให้เด็กๆดูกันค่ะ ให้เด็กๆทุกคนช่วยบอกคุณครูด้วยนะคะ ว่า บุคคลใดที่มีการรับประทานอาหารที่ถูกสุขนิสัยและมีมารยาทที่ดีในการรับประทานอาหารค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วไปดูภาพพร้อมๆกัน แล้วช่วยตอบคุณครูด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ใช้มือกินอาหารหกเลอะเทอะไปหมดแบบนี้ ดีไหมคะเด็กๆ ไม่ดีเลยใช่ไหมคะ อย่างนี้ไม่ควรทำนะคะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ ล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารแบบนี้ควรทำไหมคะเด็กๆ ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ ต้องล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารทุกครั้งนะคะ เด็กๆตอบถูกทุกคนเลยใช่ไหมคะ เก่งจังเลย ต่ ต่อไปกินแล้วช่วยเก็บถ้วยจานล้างให้สะอาดแบบนี้ดีไหมคะเด็กๆช่วยเก็บถ้วยจานแบบนี้ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆทุกคนเด็กๆตอบถูกทุกคนเลยใช่ไหมคะเก่งสุดๆไปเลยค่ะ นั่งรับประทานอาหารเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ส่งเสียงดังแบบนี้ดีไหมคะเด็กๆนั่งทานเรียบร้อยแบบนี้ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆทุกคนข้อนี้ตอบถูกกันทุกคนใช่ไหมคะเก่งจังเลยค่ะ กินเสียงดังอ้าปากกว้างแบบนี้น่ารักไหมคะเด็กๆไม่น่ารักค่ะไม่ควรทานแบบนี้นะคะ เด็กๆตอบถูกทุกคนใช่ไหมคะเก่งจังเลยค่ะ กินไปเดินไปแบบนี้ควรทำไหมคะเด็กๆไม่ควรทำนะคะเพราะอันตรายค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลยตอบคำถามคุณครูได้ถูกต้องทุกภาพเลยใช่ไหมคะ นอกจากการที่เด็กๆมีมารยาทที่ดีในการรับประทานอาหารแล้วนะคะมีอีกสิ่งหนึ่งที่คุณครูจะฝากเด็กๆก็คือทุกครั้งเมื่อเด็กๆรับประทานอาหารเสร็จแล้วต้องไม่ลืมแปรงฟันทุกครั้งหลังรับประทานอาหารนะคะเพื่อสุขภาพปากและฟันที่ดีของเด็กๆทุกคนฟันจะได้ไม่ผุไม่เป็นสีดำด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาเด็กๆที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะคะแล้วพบกับคุณครูใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย